ตอนนี้ผมกำลังมองว่ารถกระบะสี่ประตูครับไม่ว่าจะเป็นปีไหนผมรู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วตอนนี้แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่ารับประกันเดือนสองเดือนปีสองปีโทษครับรับประกันจนกว่าคุณจะขายรถให้ที่อื่น สวัสดีครับผมดอสนะจากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้า เก้าครับอันนี้คือไททันสีขาวแม็ก ของใหม่เลยให้เลยหนึ่งชุดปกติคุณก็รู้สไตล์พี่พันธ์จะไม่เปลี่ยนแม็กจะไม่อะไรจะเอาแต่ของเดิมๆเอาไปเลยหนึ่งชุดขอบสิบแปดสีทองด้วย แล้วก็ผมเนี่ยหลายๆคนจะรู้ว่าผมไม่ค่อยชอบรถสีขาวเท่าไหร่ชอบสีทึบๆแต่คันนี้ต้องยกให้เขาเลย เพราะเขาทำมาสวยมากสีขาวโลโก้แดงเนี่ยแล้วล้อสีทองอีกโอ้โหนี่คือการแต่งสไตล์แบบ rally ralliart การแต่งสไตล์แบบรถขับแรลลี่อ่ะแข่งแรลลี่อ่ะโดยเฉพาะเลยนะสีแบบนี้มันสวยมากแล้วก็ที่สำคัญบอกไว้ก่อนเลยคันนี้ฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์เงินดาวน์ไม่ต้องฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุแถม W Smart ให้หนึ่งปีเต็มๆ ไปดูกันก่อนดีกว่าไฟหน้าไฟหน้าไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกหักเลยใส่กิ้งไม่ต้องขัดอีกแล้ว กระจังหน้าเนี่ยซี่ๆตรงนี้ไม่มีแตกหักไม่มีแตกหักอันนี้สีแดงที่ผมบอกนะที่เขาทำมาสวยมากเหมาะกับรถสีขาวมาก ไฟหน้าด้านนี้เหมือนกันใส่กิ้งไม่มีแตกหัก โอเคไฟสปอตไลท์ใสไม่มีแตกหักเหมือนกัน ซี่ๆตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียว แล้วก็ไฟด้านนี้ก็เหมือนกันใสกิ้ง ไม่มีแตกหักตอนนี้ผมเป็นคนบ้ามากคือถ้าได้รถเข้ามาในเต็นท์เสร็จผมจะไม่ให้ใครทำการแต่งเลยทั้งสิ้นผมจะเอามาพูดเลยต่อให้เขอะแค่ไหนผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง happy ว่ะ หลังจากนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้แล้วค่อยให้เก็บความสะอาดให้นะครับ ไปดู body กัน โป่งเนี่ยสวยมากนะ ตรงเนี้ยรอยขีดข่วนไม่มีเลยจะมีแค่ช่วงนี้นะที่ขูดกับเสาบ้านลูกค้ามานะครับแต่เดี๋ยวเราจะเก็บงานให้ นะฮะล้อเนี่ย ล้อของใหม่ของใหม่อยู่แล้วไม่ต้องดูเพราะแม่งไม่มีรอยอยู่แล้วของใหม่ มีบันไดมาให้ บันไดเนี่ยใช้งานได้จริงนะ ร่องไฟอะไรต่างๆเนี่ย ช่องไฟอะไรต่างๆเนี่ยเป๊ะเลยเนี่ยช่องเนี่ยเป๊ะเป๊ะรถไม่เคยชนมาเลยคิ้วรอบคันเนี่ยไม่เคยถูกแกะมาซ่อมเลยสักนิดเดียวพอขี้ฝุ่นเนี่ยที่ซ่อนอยู่ข้างในยังติดอยู่เลยนะครับยังติดอยู่เลยเนี่ยขี้ฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ย คิ้วเนี่ยไม่มีเพเยอเลยนะ มือจับประตูเนี่ยใช้งานได้ปกติเลย ตรงนี้ยางเนี่ย เดิมๆสวยเลยนะไม่เคยถูกถอดออกมา โป่งก็เหมือนกันโป่งตรงเป็นสันเลยทรงดีมาก นะฮะโอเค ต่อไปก็ ไปดูไฟท้ายนะไฟท้ายเนี่ยไม่มีแตกหักใหม่กิ๊บ แล้วก็นี่ครับโลโก้อะไรยังอยู่ครบ ไฟตรงนี้ไม่มีแตกหักมุมๆตรงนี้ยังอยู่ครบเลยด้านนี้ก็เหมือนกันสวยเลยนะไม่มีแตกหัก แล้วก็นี่ครับ รถคันนี้ไม่ได้ขนของหนักไม่ใช่ไม่เคยนะแต่ไม่ได้ขนของหนักเลย นะครับไม่ได้ขนของหนักเลยสักนิดเดียว เป็นรถใช้ครอบครัวเลยนะแม็กไลเนอร์ใหม่กิฟนะครับอาจจะมีขี้ฝุ่นอยู่บ้างนิดหน่อยเดี๋ยวผมปัดให้เองนะไม่ต้องล้าง โอเคแล้วก็ยางอยู่ครบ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  โป่งอะไรเนี่ย ไม่มีรอยเบียดเลยนะโป่งไม่มีรอยเบียด ประตูใช้งานได้ปกติยางขอบคิ้วอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบไม่เคยเพเยอไม่เคยแบบว่าถูกแกะออกมาเลยนะสังเกตจากฝุ่นที่ยังซ่อนอยู่ด้านในนะครับแล้วทรงรถก็สวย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  จะมีเก็บสีมาบางชิ้นนะครับมีเก็บสีมาบางชิ้นแต่ว่ารถก็ไม่เคยมีชนหนักอะไรทั้งสิ้น โป่งตรงนี้ก็สวยเหมือนกันสวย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 ไม่มีรอยเบียดนะครับ ไฟเฟยอะไรอยู่ครบ body ภายนอกสวยมาก แล้วก็สะอาดตามาก ช่วงล่างเนี่ยดี เกียร์นี่ดีมากๆเครื่องดีมากแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยรับประกันเดือนสองเดือนปีสองปีโทษครับรับประกันจนกว่าคุณจะขายรถให้ที่อื่นไปเลยมีอะไรก็เข้ามาฟรีค่าแรงเหมือนเดิมไปดูข้างในกันดีกว่า โอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะพูดด้านในกันเอ่ออย่าลืมนะครับช่วงนี้ช่วยใส่แมสกันด้วยเวลาไปข้างนอกแล้วก็ก่อนที่คุณจะทำกิจกรรมอะไรอ่ะช่วยล้างมือให้สะอาดไม่ว่าคุณจะกินข้าวจับปากกาหรืออะไรทั้งสิ้นโทษนะครับผมเป็นคนที่เครียดกังวลเรื่องนี้มากผมเคยบอกหลายคนว่าอย่ากังวลแต่บางครั้งการกังวลมันจะทำให้คุณอยู่รอดปลอดภัยนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรมีแอลกอฮอล์ใกล้ตัวไว้โอเคไปกันต่ออันนี้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังของโรงงานเลยนะครับไม่ใช่เบาะที่มาหุ้มใหม่นะสภาพสะอาดสวยนะริ้วรอยอาจจะมีช่วงนี้นิดหน่อยแต่ข้างล่างเนี่ยปีกไม่มีริ้วรอยไม่ดีเลยไม่มีล้มเลย โอเคแล้วก็ อันนี้เนี่ยโชคดีมากเป็นเกียร์ออโต้ สภาพดีด้วย โซนตรงนี้สวยมากของเกียร์อะไรตรงนี้สวยหมดเลย แล้วก็อันนี้เป็นรีโมทของเครื่องเสียงนะครับ คุณจะสังเกตอ่ะคนที่เขาใช้รถรักษาเนี่ยรอยอะไรไม่มีเลยรอยขนแมวขีดข่วนรอยน้ำกระเด็น แล้วปล่อยทิ้งไว้ไม่เช็ดเนี่ยไม่มีเลยนะครับอาจจะมีขี้ฝุ่นบ้างเป็นเรื่องปกตินะ แล้วก็เบรกมือเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะครับหนังไม่มีหลุดออกมาเลย เยี่ยมมากต่อไปไปดูพวงมาลัยกันพวงมาลัยเนี่ยกิฟ นะอาจจะมีแบบว่ารอยขีดข่วนตรงนี้แต่สภาพโดยรวมเนี่ยกิฟเลยตรงนี้ไม่มีแตกไม่มีแตกมีสีถลอกตรงนี้เกิดจากการใช้งานอาจจะจับ จับอะไรอย่างนี้จับแบบอย่างเงี้ยจับนู่นนี่นู่นนี่จนถลอกไป นะแต่ไม่มีแตกแล้วก็มี AIRBAG ด้วยนะแล้วก็โลโก้อะไรยังอยู่ยังไม่มีการฉีกขาดหรือไม่มีการทำสีใหม่แบบโลโก้ด้านหน้าที่ปกติจะต้องเป็นสีเงินแต่ว่าไปเปลี่ยนเป็นสีแดงของเขานะครับ โอเคมี AIRBAG แล้วก็คอนโซลหน้าสวยมากคอนโซลหน้าเนี่ยเคยลงน้ำยามาแล้วแต่ถ้าคุณจะเช็ดออกก็ได้ไม่มีรอยเหมือนกันนะครับเพราะผมดูรู้แล้วตอนนี้ นะสวยมากไม่มีแตกหักเลย โอเคแล้วก็ช่องแอร์อยู่ครบทั้งสี่ช่องไม่มีแตกหัก ปรับได้ทั้งสี่ช่องไม่มีแตกหักสักนิดเดียวตรงเนี้ยเป็นการปัดใบคือเห็นตรงนี้ใช่ไหม เขาจะปัดอย่างนี้ ปัดได้ปกตินะอย่างนี้ปัดได้ปกติอย่างนี้ก็ปัดได้ปัดได้ปกติเหมือนกันผมเช็คให้เรียบร้อยโอเคครับหน้าจอตรงนี้นะครับปกติจะต้องเป็นช่องว่างไว้แต่ตรงนี้เขาใส่ใส่หน้าจอให้เปิดไม่ได้ใส่ไว้เฉยๆปกติจะต้องเป็นช่องว่าง นะฮะปุ่มปิดแอร์อะไรต่างๆเปิดปิดเนี่ยใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติ ความหนืดยังอยู่ครบ อันนี้คือสำหรับกักอากาศไว้ด้านในนะฮะยังอยู่ครบเครื่องเสียงอ่ะเป็นของใหม่ใช้งานได้เสียงดีผมเพิ่งเปิดฟังเมื่อเช้าตอนพี่เอกเขาสตาร์ทเครื่อง นะฮะโอเคที่เขี่ยบุหรี่ไม่มีตาม step เลย นะครับฟรีฟังก์ชันอยู่ครบปุ่มเครื่องเสียงใช้งานไม่ได้แล้วเพราะว่าเครื่องเสียงเขาถอดออกไปหมดแล้วนะครับตอนเอารถมาขาย ไปดูนี่กัน โซนกระจกไฟฟ้ามองข้างเนี่ยยังอยู่ครบใช้งานได้ปกติเอ่อฟรีฟังก์ชันมีหนึ่งแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งเนี่ยที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงเขาเอาออกไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะปิดทึบให้นะครับแผงประตูสวยมากมีแค่เก็บความสะอาดนิดๆหน่อยๆรอยขีดข่วนไม่มีมือจับตรงโครเมียมเนี่ยเปิดประตูเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนเลย แล้วก็มาตรงโซนสีดำเนี่ยจะมีสีถลอกช่วงที่ช่องใส่ของใส่เหรียญเล็กๆอะครับจะมีสีดำหลุดลอกออกไปนะครับแล้วก็มีพวกโซนกระจกไฟฟ้าที่มีสีหลุดลอกออกไปแต่กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดไล่มาข้างล่างอีกลำโพงเนี่ยไม่มีแตกหักแถมสะอาดอีกต่างหากไม่ต้องขัดอีกแล้ว ไฟอ่ะยังอยู่ครบแล้วก็กรอบไฟก็ยังอยู่นะไม่มีแตกหักเลยอาจจะมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยตรงกรอบอ่ะแล้วไฟก็เดิมๆของโรงงานเลยนะฮะ โอเคแผงประตูด้านนี้สวยมากลำโพงตรงหัวมุมเนี่ยก็ไม่แตกหักนะ โอเคเยี่ยมไปเลยดอท เรามาดูอันนี้กันนะกันแดดยังอยู่แถมสะอาดไม่มีขาดแต่ฝั่งเนี้ยกันแดดอยู่กระจกอยู่แต่ว่าที่ปิดไม่มีแล้วนะฮะตามสไตล์เลยไม่มีที่ปิดแล้วนะครับ ไฟเปิดติด เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อันนี้ไม่ใช่ของเดิมเขาเขาเขาเปลี่ยนมานะของเดิมจะไม่ใช่แบบนี้แต่คุณไม่ต้องกังวลตำรวจไม่จับแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปด้านหลังกันต่อ นะครับ อันนี้อันนี้เป็นหนังที่เขาหุ้มมาใครไม่ชอบเดี๋ยวผมเอาออกให้นะครับแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยสวยอยู่แล้วก็เยี่ยมไม่มีปัญหานะครับโอเคหนังตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยหนังหนังอันนี้เป็นหนังหุ้มนะก็ไม่มีรอยขีดข่วนรอยยับอะไรไม่มีก็ถือว่าเขาใช้งานรักษาถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือเขารักษารถเขามากเพราะเขานั่งเป็นครอบครัวนะครับก็คงกลัวว่าลูกๆจะทำเปื้อนหรือว่าทำเบาะเดิมๆของเขาเสียนะฮะอย่าไปมองว่าเฮ้ยเขาอาจจะแบบว่าเป็นคนใช้งานหนักเพราะว่า ตอนนี้รถกระบะส่วนใหญ่ที่ผมได้มาเนี่ยเขาใช้งานรักษากันเยอะนะครับคล้ายๆรถเก๋งไปเลยตอนนี้นะฮะทุกคนรักษารถกันมากเนื่องด้วยเศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องดูแลรถกันดีหน่อยนะคิดไว้อย่างนี้ดีกว่าโอเคเดี๋ยวไปดูแผงประตูกันแผงประตูสีเทาเนี่ยสวยเลยไม่มีรอยขีดข่วนสักนิดเดียวมือจับโครเมียมไม่มีลอกเลยไม่มีแตกหักใช้งานได้ปกติแล้วก็โซนสีดำเนี่ย สวยนะสีถลอกแทบจะไม่มีอาจจะมีรอยขีดข่วนคล้ายๆรอยเล็บข่วนเนี่ยอยู่นิดๆหน่อยๆแต่ว่าช่องใส่เหรียญใส่ของเนี่ยสวยมากนะแถมไม่มีการแห้งกรังอีกต่างหากกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติโซนสีเทาด้านล่างเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนนะจะมีไฟที่ถูกเปลี่ยนกลายเป็นสีฟ้าไปแล้วนะครับแล้วก็ลำโพงไม่มีแตกหักนะขอโทษนิดนึงจะมีตรงนี้นะที่หายไปนะครับพลาสติกที่หายไปแต่พลาสติกฝั่งนู้นอ่ะยังอยู่นะฝั่งคนขับอ่ะยังอยู่ นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันไปทุกคน โอเคครับทุกคนแผงประตูสีเทาสวยไม่มีรอยขีดข่วนโครเมียมมือจับเนี่ยสวยไม่มีฉีกขาดไม่มีลอกจะมีไอ้รูๆตรงเนี้ยปกติเขาจะต้องมีพลาสติกเทาๆอ่ะปิดไว้นะครับอันนี้ไม่มีไม่มีทั้งสองด้านเลยเดี๋ยวผมหาใส่มาให้นะไม่ต้องกังวล โอเคแล้วก็สีดำสีดำเนี่ย ไม่มีไม่มีสี ไม่มีสีถลอกอาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะเป็นเป็นจุดๆนะครับแต่ก็มีไม่เยอะมากนะแต่ช่องใส่เหรียญเนี่ยไม่มีแห้งเลยสภาพใหม่แล้วก็ปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบไม่มีแตกหักเลย กรอบไฟเนี่ยยังอยู่ครบเดี๋ยวผมจะเช็คไฟให้นะครับไฟไม่ติด แล้วก็ลำโพงนะไม่มีทะลุนะก็คือแผงประตูรอบเนี้ยสวยมาก นะใช้งานได้เยี่ยมเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน นั่งสบายเหมือนกันนะไททันเนี่ยถือว่านั่งสบายอยู่ เออผมมีอะไรจะบอกว่ะทุกคน เมื่อวานไปผมไปถ่ายรูปที่หมู่บ้านหมู่บ้านใหม่มาเป็น location ใหม่ที่เราชอบไปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกันแล้วผมนั่งรถมาสักพักผมแม่งคิดได้ไว้ว่าเฮ้ยถ้าผมไม่ได้ขับรถเบนซ์ของคุณอมรรัตน์อะตัวตาถั่วตอนนี้ผมกำลังมองว่ารถกระบะสี่ประตูอะครับแล้วต้องสี่ประตูด้วยนะสำหรับผมต้องตัวสูงด้วย ไม่ว่าจะเป็นปีไหนผมรู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วตอนนี้ อยู่ดีผมก็เกิดความคิดนี้ขึ้นมาทั้งๆที่เมื่อก่อนผมมองว่าเฮ้ย ผมชอบรถเก๋งอะไรเงี้ยอยาก อยากใช้รถเก๋ง แล้วก็ใส่แม็กใหญ่ๆหน่อยถ้าเกิดยังไม่มีโอกาสได้ซื้อรถที่ตัวเองชอบเงี้ย แต่ตอนนี้อายุเราเริ่มมากแล้วเราก็มองถึงความจำเป็นมากขึ้นว่าเฮ้ย เฮ้ยเสียตังค์ทั้งทีขอรถกระบะแล้วกันเผื่ออย่างน้อยสูงด้วยเพราะว่าเวลาเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนที่กังวลกลัวไปเบียดรถชาวบ้านเขา แต่ถ้ารถสูงเนี่ยอาจจะทำให้ ทัศนวิสัยการขับขี่เนี่ยดีขึ้นนะครับก็มีแค่นี้แหละที่อยากจะบอกก็ไม่มีอะไรแล้วต่อโอเคนะอันนี้ก็เป็นเบาะเบาะหนังนะอีกด้านหนึ่งนะครับ เบาะหนังสีดำของเดิมโรงงานด้านนี้สวยกว่าด้านนี้อีก นะไม่มีขาดปีกไม่ล้มริ้วรอยการเหี่ยวย่นอะไรไม่มีเลยสักนิดเดียว โอเคแล้วก็สิ่งที่ผมพลาดไปที่จะพูดนะก็คือ ที่เท้าแขนนะครับไม่มีซีดไม่มีรอยเหงื่อเลยไม่มีรอยแบบว่า เอ่อครีมที่ทาแล้วก็แบบมางี้แล้วจะทำให้ซีดไป นะ อันนี้ก็เปิดใส่ของได้นะครับไม่มีหัก เปิดใส่ของได้นะครับเฮ้ย ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนละเจอแล้ว เจอแล้วครับ จบ เดี๋ยวซ่อมให้ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เชิงบันไดอะไรยังอยู่ครบนะ โอเคครับ คันนี้ก็ ผมบอกเลยว่า คันนี้ถ้าใครชอบไททันเป็นทุนอยู่แล้วกำลังหารถสี่ประตูอยู่แล้ว นะ แล้วก็อยากได้เกียร์ออโต้อยู่แล้วเนี่ย คุณต้องเอาเลยคันนี้ เพราะราคาที่ผมบอกคุณเนี่ย แม่งโคตรถูกเลยนะ คือสไตล์พี่พันธ์แกจะตั้งราคาแบบ ถ้าเกิดคันไหน คือมันจะเป็นการสุ่มว่า เฮ้ย ทุนสูง ทุนไม่สูงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคันไหนทุนไม่สูงมาก คุณก็จะได้ราคาถูกๆแบบนี้ไป นะครับ สไตล์แกก็คือ แกจะพยายามดูทุนหน่อย นะฮะ จะไม่แบบว่า เฮ้ย ต่อให้คันนี้ได้ทุนต่ำมา แต่ราคาตลาดเขา แบบว่าเล่นประมาณนี้ก็จะไปประมาณนี้ ไม่ แกจะดูทุนเป็นหลักนะครับ ตอนนี้ต้องเอานิดเอาหน่อยก็พอแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องแล้วก็ราคารถกัน โอเคครับ อันนี้คือสภาพห้องเครื่อง สองจุดห้า ดีเซล นะ ฝาสวยมาก เป็นเครื่องเข้ามาเร็วด้วยนะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้ลงน้ำยาเลยสักนิดเดียวนะ พวกนี้ดำแบบเมี่ยมๆของเขาเลย ไม่ได้ลงน้ำยาเลยนะ โอ้ผม ผมอยากให้คุณดูพวกนี้มาก ไม่ได้ลงน้ำยา ไม่ได้ลงน้ำยาสักนิดเดียว นะฮะ ก็ มีอย่างเดียวนะ ก็คือเติมน้ำมันซะ แล้วก็ขับเล่น นะครับ ขับเล่นบ้าอะไร ขับไปทำงานดิใช่ไหม สำหรับคันนี้นะครับ ราคาเนี่ยพิเศษสุดๆไปเลยนะ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น สามหนึ่งเจ็ด เท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอนรถเป็นชื่อคุณ ฟรีค่าดำเนินการที่พี่ๆผมขับมอไซค์ไปที่ขนส่ง แล้วก็ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ ก็คือถ้าคุณไม่ได้ขายรถให้คนอื่นเนี่ยคุณเราก็ยังดูแลคุณอยู่นะ เป็นสัญญาของพวกเราไปเลยนะ แต่ถ้าคุณ ขายรถให้คนอื่นไปแล้วต้องขออนุญาตยกเลิกการดูแลของคุณนะครับ แต่ถ้าคุณส่งมอบให้ทายาทอย่างลูกคุณต่อเนี่ย ผมนี่แหละจะดูลูกคุณต่อ คุณไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้น ยิ่งกว่าประกันชีวิตของคุณอีกนะครับ โอเค แล้วก็ ผ่อนเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น สี่สิบแปด งวด หกสิบ งวด ได้หมด เจ็ดสิบสอง งวดต้องขอดูก่อน นะครับ โอเค ขออนุญาตนิดเดียว สำหรับใครที่กำลังมองหารถสี่ประตูไปค้าขาย คันนี้เนี่ยไม่อยากให้เอาไปทำแค่อาชีพเสริมอย่างที่บอก ถึงแม้ว่าราคาเขาเนี่ยจะโอเคขนาดนี้ แต่การที่คุณเอารถ ไปทำอาชีพเสริมอย่างเดียวเนี่ย คุณต้องมองรถแสนสองแสนพอนะ สองแสนกว่าถึงสามแสนต้นเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกไม่ค่อยอยากให้ใช้ แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยผมเอาไปให้ครอบครัว เอาไปทำอาชีพเสริม ทำงานส่งภรรยาส่งลูกหลายๆอย่างออกต่างจังหวัดด้วยเนี่ย ผมแนะนำเลย เพราะมันมันจะคุ้มค่ามาก เพราะผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าคุณเอาไปทำอาชีพเสริมอย่างเดียว อาชีพคุณโทษนะ คุณอาจจะแบบว่า หาเงินได้แค่ประมาณ หกเจ็ด พัน คุณจะเหลือแค่ สองพัน ซึ่ง ห้าพัน เนี่ยคุณจะต้องไปส่งคันนี้ สุดท้ายคุณก็เหลือแค่ สองพัน หรืออาจจะเหลือแค่พันกว่าบาทผมไม่รู้นะ แต่มันไม่คุ้ม สิ่งที่คุ้มค่าก็คืออย่างน้อย ผมเคยบอกว่าเหลือ ห้าพัน ใช่ปะอย่างต่ำเลย ลดลงมาให้อีกก็ได้ เหลือสัก สี่พัน หน่อยนะ ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้ว คุณไปหมดกับคันนี้กับค่าผ่อนคันนี้อย่างเดียว ไม่คุ้ม เอาไปคันนึงต้องทำให้ได้หลาย ๆ อย่าง เอาไปใช้แค่อาชีพเสริมอย่างเดียว บอกว่าจะเอาใช้อาชีพเสริมหาเงินเพิ่ม สุดท้ายเงินที่หามาได้ มันก็ต้องเข้ามาผ่อนส่วนนี้อยู่ดี นะครับ นอกจากก็ได้ นอกจากก็ได้นะ คุณทำงานกันสองคน นะ แล้วคุณจะต้องมีเงินเดือนอย่างต่ำหมื่นห้า อย่างเนี้ย ยังพอถูถ่ายไปได้ หวังว่าอันนี้จะเป็นข้อคิดให้คุณได้คิด นะครับ ก็ประมาณนี้นะ สนใจโทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันดีพนรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมอนรัตน์ Line ไอ ดี แอส ไอ ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม แอส ไอ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์ แล้วก็มาลองขับได้ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็อีกไม่กี่ วันก็จะหยุดปีใหม่กันแล้ว เดี๋ยวก็จะมีคลิปส่งท้าย แต่ก็ยังไม่รู้หรอกว่าตอนไหน นะครับ คลิปส่งท้ายนะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ